มาถักต่อกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ตรง สีน้ำตาลเข้มเนี่ย จากตรงนี้มันจะเป็นสีอ่อนมาหลักหนึ่ง แถวนี้ก็จะเป็นสีอ่อนหลักหนึ่งหลักหนึ่ง แต่ว่าป้าจะใส่เป็นสีอ่อน2หลักเลยนะ ถ้าหลักนี้มันเป็นสีอ่อนด้วยมันก็จะตรงขึ้นไปเลย อันนี้มันเหมือนเกินออกมานิดนึง เดี๋ยวลองทำดูนะคะ เรามาถึงแถวที่8นะคะ แถวที่8 6xv 1 2 3 4 5 ตอนนี้ x ที่6แล้ว แล้วหลักนี้จะเป็น v หลักสุดท้ายเนี่ยจะเป็น v นี้หลักนี้จะเป็น v ซึ่งปกติเราจะเป็นสีอ่อน1หลักแล้วสีเข้ม1หลัก คราวนี้จะเป็นสีเข้มหมดเลย2หลักนะ เข้ม2หลัก เริ่มแถวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แค่นี้ ก็คือ สีอ่อนถักสีอ่อนมาเรื่อยๆ ช่วงขึ้นลายเราจะไม่ต้องนับแล้วก็ได้นะ ถ้ามันยุ่งยากกับการนับ ดูลายเอาเลย เอาสีน้ำตาลขึ้นมาก่อน ป้าลืม เสร็จแล้วตรงนี้ จะเป็น V สีน้ำตาลไปเลย2หลัก แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถัก สีอ่อนมาเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 ถักสีอ่อนมาเรื่อยๆจนถึง V X ที่2ของ V ก็ใส่สีน้ำตาลไป2หลัก แล้วก็ถักมาเรื่อยๆ อันนี้ป้าเปลี่ยนให้มันง่ายขึ้นนะคะ ตามจริงแถวนี้ แถวที่9เนี่ยนะคะ มันจะเป็น 4x แล้ว V ป้าขยับ V เข้ามา ตรงนี้พอจบ 1 2 3 4x แล้ว V ป้าขยับ V เข้ามาให้มันอยู่ตรงกลางของกลีบดอกบัว ทีนี้ มันก็จะยุ่งยาก มันก็คือ 7xv เหมือนเดิมนั่นแหละ 5xv 6xv เพียงแต่หลักแรกเราขยับ v มาไว้ตรงนี้ แล้ว v ที่2มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันขยับไปนิดนึง ทีนี้ป้าก็เลยกลัวแบบเดี๋ยวจะยุ่งยาก ป้าก็เลยเอาไว้ที่เดิมนะคะ ก็ v ก็เอาไว้ที่สีน้ำตาลเหมือนเดิมไปเลย แต่ใครที่อ่านแพทเทิร์นนี้เข้าใจก็ที่ทำไปก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทำไปเลย แบบที่ป้าทำ ตัวอย่างนั่นแหละค่ะ คือป้าทำตอนป้าทำคนเดียวนะ ป้าก็ทำไปแล้วป้าก็เข้าใจคนเดียวไง แต่พอจะมาสอนนะมันยุ่งยาก <laughs> ป้าต้องจำด้วย แล้วก็ต้องพูดด้วย แล้วก็ต้องถักด้วย แล้วต้องจำสี ต้องสลับสีด้วย มันเลยหลายอย่าง ป้ายุ่งยาก แล้วคนทำก็จะ ยุ่งยากด้วย เอาแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นแบบ สโลแกนเราต้องง่ายๆหน่อยเนาะ ครบรอบแล้วนะคะ เราก็จะมาจบที่สีเข้ม ตรงนี้ จบที่สีเข้ม นี่คือจบแถวแล้วนะคะ นี่สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ จบแถวแล้ว คราวนี้ ต่อไป เราเพิ่มสีอ่อน ไม่เพิ่มหลักสีอ่อนก็คือสีเข้มของเรานี่แหละ ไม่เพิ่มหลัก ไม่เพิ่มหลักก็คือ ไม่ต้องเป็น V ไม่ต้องทำเป็น V แค่เพิ่มสีเข้มเข้าไป เนี่ย ถักสีเข้มเพิ่มเข้าไปอีกหลักหนึ่ง ตอนนี้ดูตามลายแล้วไม่ต้องนับหลักก็ได้นะคะ พอมาถึงสีเข้มเราก็ เตรียมไหมสีเข้มขึ้นมา แล้วก็ลงสีเข้มไป ลงทับหลักเดิมไป1หลัก ลงทับหลักเดิมไปอีก1หลัก แล้วลงเกินไปอีก1หลัก ลงให้มัน ออกไปอีก ให้สีเข้มขยายออกไป ตอนนี้สีเข้มก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ครบอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่มันก็จะจบที่หลักนี้นะ ตรงกับตรงนี้พอดี เสร็จแล้ว ต่อไปมันจะเป็นแถวที่ 11 แล้วนะคะ 11 8x แล้วก็ v 8x แล้วก็ v แต่เอา v ขึ้นต้นก่อน ก็เอา v ไว้ที่หลัก แรกเลย v ไว้ที่หลักแรก สีเข้ม2ครั้ง V มันต้องแบบนี้ เพราะว่าเราจะให้ V เราจะให้สี เข้มเนี่ยมันเฉียงออกไปเรื่อยๆแบบนี้ ต้องให้มันขยับออกมาอีก หลักหนึ่ง พอถักมาจนจบแล้วขยับออกไปอีกหลักหนึ่ง แล้วสีอ่อนเราเหมือนเดิม สีอ่อนเราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สีอ่อนฝั่งนี้เนี่ย พอมาถึงหลักนี้ หลักสุดท้ายเนี่ย ก็เอา สีเข้มขึ้นมาไว้ในเข็มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลงไปเหมือนเดิมเลย ฝั่งนี้มันจะเหมือนมันจะขยายออกมาเองอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา V ไว้หลักสุดท้าย หลักสุดท้ายของสีน้ำตาลเป็น V V เสร็จแล้วก็ เพิ่มมาอีกหลักหนึ่งตรงนี้นะคะ ทับหลักสีอ่อนไปอีก หลักหนึ่ง แล้วค่อยเอา สีอ่อนขึ้นมา สีเข้มไป สีเข้มมันจะมีอยู่ทั้งหมด5หลักนะคะ แถวนี้ 1 2 3 4 5 เราลงสีเข้ม2หลัก เป็น x เนี่ยหลักที่3ลงเป็น v ลง x 2ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็หลักที่4กับที่5ก็ลง x ธรรมดาไป มันก็จะสุดพอดี แล้วลงเกินไปอีกหลักนึงก็คือตรงนี้ ลงทับสีอ่อนไปอีกหนึ่ง ให้สีเข้มมันยื่นออกมา เสร็จแล้วก็เอาสีอ่อนขึ้น แล้วก็ถักไปเหมือนเดิมแบบนี้ล่ะค่ะ ไปจนรอบเลยนะคะ รอบแล้วค่ะ ต่อไปแถวที่ 13 13V แล้วก็สีเข้มขึ้นมา 1x มันคือตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ สี เข้มขึ้นมา 1x นะคะ ซึ่งพอขึ้นตรงนี้ที่ป้าพาขึ้น ดอกนี้นะคะ ป้าทำขึ้น 2 หลักเลย พอมาถึงตรงนี้ป้าก็จะขึ้น2หลักเหมือนกันนะคะ มันจะได้แลดูแหลมๆสวยกว่าแบบนี้นะ ก็ค่อยๆปรับปรุงไปเนาะ ก็ลง x มาจบแถว 1 2 ลง x มา3ครั้งสีเข้มนะคะ เสร็จแล้ว สีอ่อนเอาขึ้นมา หลักที่4 สีอ่อนทำเป็น V ค่ะ ลง x ไป2ครั้ง เสร็จแล้วก็อย่าลืมลงเกินออกมาอีก1หลักนะคะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ถัก สีอ่อนขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ถักแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ ขึ้นสีเข้มมา3ลง V เป็นสีอ่อน แล้วก็สีเข้มกลับไป4สลับกันไปสลับกันมา2สีก็พอได้อยู่นะคะ ไม่ยากมาก เดี๋ยวลองดูกระเป๋าวายูพอเป็น3สีมันจะยุ่งวุ่นวายขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวเราต้องลองใช่ไหม ไม่ลองไม่ได้ <laughs> ชอบลองของอยู่แล้วป้า ไป อ่อนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เริ่มไม่ยากนะป้าว่าไม่ยาก มันจะยุ่งยากตอนเราจับสีไปจับสีมาแล้วมันเหมือนจะยากนะ แต่พอเราจำลายว่ามันต้องเข้มตรงนี้ต้องอ่อนตรงนี้พอไม่ได้นับ ช่วงหลังนี้ป้าไม่ได้นับแล้วนะ พอไม่นับหลักอ่ะมันง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะเพราะว่าเราไปพะวงอยู่กับการนับไงกลัวผิด ค่ะป้าถักรอบแถวที่14มาแล้ว2ดอกนะเนี่ยแถวที่14ถึง18มันจะเป็นตามลายเลยลง V ที่สีเข้มสีเข้มของเราก็คือสีอ่อนนี่แหละลง V ตรงนี้นะคะเราจะลงที่ ตอนแรกเราลงไว้2หลักใช่ไหมเราจะลง V หลักแรกหรือหลักที่2ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะก็ คราวนี้ก็เป็นสีเข้มไปเนี่ย เข้ม ขึ้นมาไว้ในเข็มเสร็จเราลงเนี่ยหลักต่อไปเนี่ย ตรงนี้หรือตรงนี้เราจะ V ไว้ก็ได้ V หลักหนึ่งนะคะป้าจะลอง V ที่หลักแรกเลยนะ V เสร็จหลักต่อไปก็เป็น x ไปค่ะ x x ได้ x แล้วนะคะถัก x เลยออกมา ทับสีน้ำตาลไปอีกหนึ่งหลักนะคะตรงนี้นะ แทงลงไปดึงขึ้นมา ก็จะได้เพิ่มอีกหลักหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มขึ้นมา เริ่มดูตามลายแล้วนะคะมันก็จะได้สีที่ขยายออกเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมที่ซ้อนอยู่ในสามเหลี่ยมนะถักไปเลยค่ะคราวนี้ ถักตามลายง่ายกว่านะคราวนี้ ถักมาพอตรงนี้พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะก็ลงเกินมาอีกหลักหนึ่งเนี่ยลงเกินออกมาตรง สีอ่อนทับให้มันเป็นสามเหลี่ยม เสร็จก็เอาสีอ่อนขึ้นมา ก็ลงสีอ่อนไป ปลายดอกบัวมันจะเหลือแค่2เดี๋ยวแถวต่อไปมันก็จะเหลือแค่1นะคะ มัน จะ เริ่มเป็นลายเห็นลายพอเห็นลายเป็นลายเป็นรูปเป็นร่างมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เราแค่ถักไป หลักนี้นะคะทับสีเข้มไปอีกหลักหนึ่ง จบแถวแล้วค่ะตอนนี้มันก็จะถักเหมือนเดิมแล้วนะคะนี่จบแถวตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มา ขึ้น สีอ่อนไป เหมือนเดิมค่ะอันนี้ยังไม่จบแถวดีนะเนี่ยมันจะจบแถวตรงนี้ เมื่อกี้เราวีไว้ตรงนี้นะคะคราวนี้มันมีอยู่4หลักเนี่ยเราจะวีไว้ตรงไหนวีไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะกลางๆวีไว้อยู่กลางๆ เสร็จแล้วก็ x ไป X ขยายสีอ่อนไป อย่าลืมนะพอจบที่ หลักสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต่อไปอีกหนึ่งหลักให้มันเป็น สามเหลี่ยมที่อยู่ในสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นสีเข้ม ยิ่งถักมันก็จะยิ่งง่ายนะคราวนี้ เนี่ย ไปสีเข้มไป1 2 3สีเข้มก็ขยับออกไปอีกสุดแถวแล้วใช่ไหมคะ ก็ขยับไปอีกหนึ่ง ขึ้นมาปุ๊บก็ดึงสีอ่อนขึ้นมา สีอ่อนมันก็จะเหลือแค่หลักเดียวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลายของกลีบบัวแล้วนะคะ <laughs> มือขี้เหร่หน่อยนะ มีแต่แผล ไปตัด กอเฟื่องฟ้ามา ฝนมันตกแล้วกอเฟื่องฟ้าก็แตก ดอกมันก็สวยๆนะ แต่ว่า พอมันออกดอกเสร็จ สักพักเดี๋ยวมันก็จะร่วงแล้วมันก็ปลิวเต็มพื้นเลย ยุ่งอยู่แต่กับน้ำ น้ำมันก็เกี่ยวพอเราไปตัดทีนึงอะเราก็จะได้แผลมาเต็มเลย วันนี้ไปตัดก็ไปเจอผีเสื้อ มันยังไม่โตเต็มที่มันคงเป็นหนอน แล้วมันก็เกาะอยู่ที่ ต้นเฟื่องฟ้าน่ะ ทีนี้พอมันเกาะสีอะไร มันก็ทำตัวเป็นสีอันนั้นเนาะ เหมือนมันอำพรางตัว มันปลอมโต <laughs> มันเป็นพระเอกปลอมโตมา ป้าก็เลยเอากล้องไปถ่ายไว้ มันมีความสามารถมากเลย มันทำสีตัวเองซะเหมือนเฟื่องฟ้าเลย อย่าลืมลงวีนะ ลงวีตรงสีนี้ สีอ่อน แล้วก็ถักต่อไป แล้วก็ถักเลยไปอีกหนึ่ง หนึ่ง เลยไปอีกหนึ่ง x แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเข้ม แล้วก็ไปต่อ เครื่อง iPad ป้ามันเป็นอะไรไม่รู้ มันลงคลิปที่ยาวกว่า 15 นาทีไม่ได้ <laughs> มันจะบอกว่าไม่สามารถส่งออกภาพยนตร์ของคุณได้ยาวเกินไปอะไรอย่างนี้แหละ ก็เลย มันคงชราภาพเหมือนคนนั่นแหละ ป้าก็คงต้องค่อยๆค่อยๆลงไปนะคะ เพราะว่าถ่ายไว้เยอะก็ไม่ได้ ต้องถ่ายน้อยๆ ถ่ายเยอะก็เต็มอีก เรื่องมากมากเลย